สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนกันในเรื่องของการเข้าใช้งานโปรแกรม Scratch ในรูปแบบของออนไลน์กันนะคะ ให้เราเปิดมาที่ Google Chrome ค่ะ และไป search คำว่า Scratch นะคะ ให้เราคลิกไปเลย จากนั้นจะปรากฏเว็บไซต์ scratch.mit.edu นะคะ ให้เราคลิกเข้าไปได้เลยค่ะ จากนั้นจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะคะ ให้เราไปคลิกที่จอยได้เลยค่ะ จากนั้นระบบจะให้เราทำการcreate บัญชีผู้ใช้ขึ้นมานะคะ ให้เรามาคลิกที่ create username หรือว่าชื่อผู้ใช้ค่ะ โดยไม่ใช้ชื่อจริงของเรานะคะ จากนั้นให้เราสร้างรหัสผ่านขึ้นมาค่ะ จะเป็นตัวเลขหรือตัวอักษรก็ได้นะคะ จากนั้นให้กดที่ต่อไปได้เลยค่ะ ให้เราเลือกที่ประเทศนะคะ จะมีเป็นเมนูประเทศให้เราเลือกมากมาย ให้เราคลิกที่ประเทศไทยไทยแลนด์นะคะ แล้วก็คลิกต่อไปได้เลยค่ะ แล้วก็เลือกวันเดือนปีเกิดนะคะ เลือกเพศค่ะ คลิกต่อไปได้เลย จากนั้นจะมาใส่ที่อยู่อีเมลของเราจะเป็นอีเมลของผู้ปกครองของพ่อแม่หรือว่าของครูประจำวิชาหรือว่าจะเป็นของตัวเราเองก็ได้ค่ะ ให้เราทำการใส่อีเมลไปได้เลย จากนั้นนะคะให้กดที่ Create Your Account นะคะ นี่นะคะต่อไปก็จะมีปุ่มเริ่มต้นการใช้งานให้เราคลิกได้เลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นการสร้างบัญชีเพื่อเข้าใช้งานโปรแกรม Scratch นะคะ ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้จะเห็นได้ว่าทางมุมบนขวามือของเราจะปรากฏชื่อบัญชีของเราแล้วนะคะ ในขั้นตอนต่อไปเราก็สามารถเขียนโปรแกรมหรือว่าสร้างชิ้นงานด้วยโปรแกรม Scratch ได้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนในการเข้าใช้งานโปรแกรม Scratch ในเวอร์ชันของในรูปแบบของออนไลน์นะคะ ทุกคนสามารถทำตามได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ